เราด้วยหลักธรรมคำสอนหน่อยนะสังวรคิด เราเกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์ ขามนุษย์เรามองกันจุดไหน มนุษย์เรามีแก้วแหวนมีเงินทอง นั่นก็จับสิ่งของแต่นอกกายเกิดตกหล่นแล้วสู้นาย ตายนั้นใครจะนำพา อริยทรัพย์ นับว่าประเสริฐในคุณเลิศในชีวิต ผู้ที่ใจความคิดสร้างผลงาน เมื่อเรามีการศึกษา มนุษย์รู้สิ่งใดในเต่าสู้เราเรียนรู้ มีปัญญาแต่ต้องมีหลักธรรมไว้นำพา เขาถึงจะเรียกว่าปัญญาชน นี่มันถึงเวลา อ๋อที่พวกเธอ ปฏิบัติในหน้าที่ เรานานาใน ถึงเวลาที่พวกเธอรวมปฏิบัติ ทำหน้าที่ความรู้มี เรามารวมสร้างต่างกุศล อ่านี่ลูก วันนี้พ่อก็เรียกศิษย์ทุกคนในสำนัก เอ่อ ก้องวัดถุงทรายก็มาพบ วัดวาอารามนี่ลูกเขาเรียกว่ารังบุญ แรงบุญเป็นสถานที่ที่พี่น้อง ได้มาสร้างบุญสร้างกุศล เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ในด้านธรรมะธรรมะเป็นสิ่งที่คุ้มครองโลก มนุษย์เราจิตใจเป็นนายร่างกายเป็นบ้าร่างกายปฏิบัติสิ่งใดใจเป็นผู้สร้าง เวลานี้พอมีศิษย์สี่คนลูก แต่เป็นสตรีเดียวคนหนึ่งลูกนะคือสาริยา ลูกกราบนมัสการท่านอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ เจริญพรลูกสาริยาสาธุค่ะ กันนี้อีกสามคนนั้นเป็นรูปภาพบุรุษ ผู้ยิ่งผู้ชายนี่ลูก เมื่อเต่าใจเต่าคว้าเรามารวมกันเดินเดินไปห้า ตั้งบุญกัน นายทอง อ่าอยู่ข้างล่างสาริยาครับ กระผมกราบนมัสการท่านอาจารย์ เอ่อด้วยความ อย่าดัดลิ้นแรงนะ พูดไปหายหายว่าสวัสดีอาจารย์นี่ อะไรพี่ทองธรรมดา ธรรมดาแต่เจือแต่ คนเรามันเป็นธรรมดาไม่อยากไม่อิจฉาใครเลยแต่ไม่อยากให้ใครได้ดีว่า นี่เป็นเรื่องจริง แต่นี่ที่อาจารย์สี่คนนี่ ที่เราพูดกันตรงๆตรงนี้กับอาจารย์พบขออนุญาตเออเปลือลูกในทอง ถ้าถ้าเป็นพ้นไม้สี่ลูกพวกนี้ อาจารย์นะผิดหวังจะเดินแต่ว่าจะได้ให้เนื้อให้เม็ดอยู่ช่องลูก อีกช่องลูกหลีบ แต่พอจ้อนซิดเหมือนกันลูกครับอาจารย์จ้อนซิดเหมือนกับแต่ว่าก็เหมือนต้นไม้เลยน้องแหล่ทำไมเลยครับพี่ทอง น้องใจอยากจะเก็บไม้ลูกหมวงตีหน้ากุฎอาจารย์ แรกเรือมันออกดอกเหมือนว่ากิ่งยักษ์ แล้วลูกหมวงนั้นค่อยๆเป็นป้นขึ้นมาหน่วยแต่เต่าอีดก็เรียกว่าเป็นหัวแมงวัน รวงลงดินจะครันห่วงนั้นสิบเจ็ดลูกพี่ต้องนับ แต่ตอนนี้ที่จะเลือกเป็นหมวงทุกแก่ ซ่องลูกเนาะ ทำไมเลยครับมันในหมวงโบโบมันเล่นนี่ อันนี้อาจารย์มีสิทธิ์อยู่สี่คนกับเหมือนหมวงสี่ลูก แต่ว่าจะเป็นพ้นทุกไอเม็ดให้เนื้อได้จ้องลูกอีกจ้องลูกกันหลีบ พี่ทองรู้ได้ไงน้องสังเกตแต่น้องสังเกตอาจารย์แกไม่พูดใช่ โอ้ปั่นเปลือลูกนายทองอาจารย์ครับ หมวงที่มันจะเป็นหมวงที่สมบูรณ์มันเหมือนคนนี่แหละครับคนที่สมบูรณ์มีสติปัญญาสามารถ นี่มันเหมือนกับอยู่จ้องคน ผมกับน้องชายยา มันเหมือนตรงไหนพี่ทองน้องแร่จงผมดอกดำจงผมผีโตกันไปก็ก้อแหล่แบบเปีย ข้าไปในเมืองหลวงกรมศิลปากรข้อหลอกไล่ ว่าจงผมนี่นะอยากเออเดี๋ยวพ่อแหล่จะต้องให้เผื่อนก็พูดมั่งแล้ว คนดีไม่ปักตามคนน้ำไม่ต้องเหลาใจไหมน้องเมียโอ้ยบักทองเอ้ย สังเกตว่าโพลในวัดหลวงพ่อนั่น เวลาจะดังมันต้องตีอยู่ๆดังขึ้นเองนั้นอุบาทกูได้แรงออก เออเออลูกคนเราคนดีไม่ต้องตามคนน้ำไม่ต้องเหลาความดีมันเป็น เอ่อหลักฐานกันเธอพูดเรื่องนี้ก็ดีแล้วแหละ พอเรียกศิษย์ทุกคนก็มาวันนี้ลูกพวกเธอมีสติปัญญาสามารถ พอที่จะได้ เป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่น กันนี้พออยากจะให้สาริยาในทองในแก้วในเรียกให้ลูกนำสติปัญญาสามารถ ที่เรารู้ เรามีแสงสว่างอย่าปิดบังผู้อื่น โอ้ด้วยความยินดีค่ะ พี่ทองอาจารย์ใจเรานั้นได้ปฏิบัติภาระหน้าที่ในธรรมะ ชุดยอดลูกชุดยอดและน้องเชื่อแต่ นี่พี่ตั้งใจมาตั้งนานแล้วนี่อ๋อนุ่นก็ส่งหนังสือมาเสียจะบับแล้ว ส่งให้พี่ทองครับอ๋อ ส่งให้ไปทำอะไรอ่ะพอช่วยขุดลุ่มยางอ๋อ เราพูดให้มันทุกใจกันลูกไอ้ซึ่งได้ก็ว่าหนิงวายได้กำไรพูดไปมันขาดทุน ให้มันใบออกไปใจธรรมดาเดินทางโลกมามยอมเมาหวังแหล่มันแรงกับกำนะ ด้วยความยินดีครับอาจารย์ค่ะแต่พอนั้นห่วงใยอยู่ยัง เพราะว่าสาริยานั้นลูกรูปสมบัติเตอช่วยงาม ในสังคมมนุษย์นี่คนชั่วมีคนดีเยอะใช่ค่ะถ้าเราคบคนดีอะลูก เป็นสีแก่ตัวคบคนชั่วอันตรายคนชั่วคือคนไม่มีธรรมะ เมื่อออกไปปฏิบัติตนนี่นายทองเราก็บังคับไม่ได้คนนั้นปันปลื้อคนนี้ปันปลื้อ เกิดก็มาเกี่ยวพาราสีไม่รู้เท่าตัน เกี่ยวพาราสีนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อแล้วคำโบราณหนุ่ยนะเปรียบนารี แล้วงั้นว่าสตรีหรือคือดอกไม้ รถก็ไม่กดมันนึ่งในน้ำใจคนลูก พ่อแม่เท่านั้นแหละที่เราไว้วางใจได้ แล้วหนูจะทำไงกับอาจารย์หนูอยากจะไปสร้างบุญกุศล เมื่อรูปร่างมันเป็นเช่นนี้ธรรมะเลยลูก ธรรมะจะคุ้มครองได้ คนเราเมื่อศรัทธาในสิ่งใดสิ่งนั้นจะให้คุณประโยชน์ลูก มันมีธรรมะอยู่บทหนึ่ง ที่เรียกก็เป็นเวทมนต์ก็ได้ที่เรียกว่าใจมีสมาธิถึงขั้นก็ได้ ถ้าเธอภาวนาธรรมะบัดนี้ในบทนี้รูปร่างจะดูเหมือนผู้ชายแต่ต้องศรัทธา มีสมาธิถึงขั้น อ๋อเลยค่ะนั่นเลยลูก แต่ถ้าว่าไม่ถึงขั้นครับมันไม่เป็นลูก องค์พระศาสดาได้เป็นองค์อรหันต์ปลด ฌานสมาธิของพระองค์ถึงขั้น โอตาผู้ยิ่งภาวนาเป็นผู้ชายนายทอง แล้วถ้าผู้ชายภาวนาข้าใกล้รู้เป็นสตรี โอ้ดีที่สุดนะ พี่ทอง ลูกจะภาวนาอาจารย์ขา เพื่อว่าบุญบารมีที่สร้างกุศลด้วยความตั้งใจอันแรงกล้า ถ้าศรัทธาถึงจะเป็นผู้ชาย <coughs> พี่ทองพี่จะภาวนาด้วยต้องพี่จะเป็นผู้หญิงเดี๋ยวมึงคอยตะเลแกกูเป็นผู้หญิงแหละกูเดินในคนจีไปต่างหากดีกว่าบ้าดิอร่อยได้นี่มึงเวทมามั่งงั้นครานบ้ากู บักทองเอ้ยบลูที่เอาไปทำมันยัง โอ้ย ตอนเห็นบึงครั้งแรกนั่นสวยงามแต่แต่พอหลอกข้าบอกมาเป็นจระเข้เดีย ต้องภาวนาว่าไงก็ทำจิตให้มีสมาธิลูกแล้วภาวนาชีวตังชีวตัง ชีวตังนั่นแหละลูก ถ้าจิตตึงสมาธิหลังกายของเธอจะดูเหมือนผู้ชายถ้าจะกลับมาเป็นผู้หญิงให้ภาวนาว่าชีวตา ชีวตังเป็นผู้ชายชีวตาเป็นผู้หญิงนั่นแหละได้ทองก็เหมือนกันแหละ ชีวตังจะเป็นหญิงชีวตาจะเป็นผู้ชาย หรือนี่เลยท่านเลย ก้นพองเดือดกูไอ้นั่นกินข้าวหมาก็เดี๋ยว พอก็จืนกินจี้จานเนี่ยจะร้อยจริงต้องก็พูดไม่กลัวแล้วมาวันกวนรู้ไม่พิษปราณปึ๊ดอีกแล้วร้อยร้อยร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเลยเฮ้ย แต่นดีในบ้านเรากันตั้ง ชุดยอนกัน ใช่หลักกันเจอมาไม่รู้กี่เป๊ก นายต้องอย่าต้องเชี่ยงลูก ให้ซาริยาลองเลยลูกนะจีวตังนั่นเลยลูก อเจ้าสงบจิตตูติดตัง ก็นายิงเออนาง ภาวนา อ๋อจีวตัง จีวตังจีวตังสามครั้ง ขอให้มีพลังให้เกิดผล จะได้สร้างคุณงามความดีเหล่านี้ ให้กายตนเปลี่ยนพ้นมาได้ เหมือนกับใจชาตรี อาจารย์คะโอ้ นี่เป็นสุภาพบุรุษแล้วลูกค่ะเดี๋ยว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 ถ้าเธอพูดกะพูดขานั้นไม่ได้ลูกเป็นตีทรงใจ พี่ทองดูน้องสิเอ้ยเอ้ยก็ว่าดิ มันกูเด็กเบาๆแหมเอ้ย มึงไม่ต้องแต่เด็กเบาๆทำไมอันก็ไปจนงัวแต่ข้าไปยื่นตึงรัวแต่งัวเล่นแม้แต่โคน เหมือนผู้ชายไหมเหมือนกับเหมือน ต้องพูดกลับพูดผมลูกนะไม่ใจกาขาครับผมนั่นแหละลูก แล้วเปลี่ยนจากจ้ายามาเป็นนายจ้า นี่แหละจะได้ปฏิบัติหน้าที่ โอ้ต่อไปนี้ทุกคนเรียกน้องว่านายสาไม่ใช่สาธิยาแล้ว น้องจ้า ครับผมไอ้ยาหลักป้า น้องจ้านี่อย่ามันดังแน่ใช่จ้ะ ไอ้โก้ว่ากูได้แต่ของดีกูได้แต่ของดีจะสุดยอดเลยเลยแต่กูอารมณ์มันปลื้มมันตัวเดียวกูจะเป็นอะไรไรไม่ได้กูเลยให้เลยพ้นพองเลยอ่ะ อาสิพี่ทองจะได้เป็นนางสาวอะไรไรเลยกับป้าได้เดี๋ยวข้าขอพรอาจารย์ก่อน อาจารย์ครับอำนวยอวยพร ให้ผมได้เป็นสตรีผมจะไปเป็นครูกับน้องจ้าครับผมอี น้องเรียกปีเอ่อนางสาวทองนะ ค่ะอยากกาเลยโอ้ ครับผมอี พี่ทองขา ขวนกรงก็ตายรอดบาด เออตั้งจิตให้มีสมาธิลูกเธอเป็นผู้ชายไปนั้นเดี๋ยวพูดให้กัดอู้กัดคอก็ แต่เป็นรูปภาพสตรีมันได้มีมายาต ตกข้าวไปเกียนคิวเลยตะกี้เนี่ยกูตั้มไอ้นี่กูไม่เอาแล้ว จอยต้นตุ่มมั่งเลยผมหมักแรง สาวเอ้ยเนื้อทองนวลน้องยายี โอ้ย เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่ น อย่านักกู้แล้วนะ อย่ายีและจะออกนอกกองบังเออบังเอออะไรกันล่ะพี่แก้ว ต้องจะแรกมันเป็นลิเกป่า อันก็แต่งตัวนางเอกเลยอย่ายี่เขา โอ้ดูสิ วันเนอนารีและจะออกนอกกอง ออกนอกกองแต่งตัวไงน้องงามวิไล ออกได้แล้วล่ะ หยิบแป้งมาทาหยิบผ้ามาเช็ด แล้วตาไรตาแล้วเช็ด โอ้ยมวนหลายแทนแต่โอ้ยเก็บเอาไว้อย่านะไม่ต้องเตือน หยิบแป้งมาตาหยิบผ้ามาเช็ดพอเช็ดแป้งแม่จะน้องตาอยู่อี ดูสิพี่แก้ว แต่งตัวเสร็จแล้วสาวออกนอกกอง โอ้มาแล้วมาแล้ว ยิ่งเอองามเออออกนอกกองใครเห็นใครมองและรักน้องอย่ายี โอ้ โอ้พี่ตองขาโอ้ เอ๊ะ พี่ทอง สวัสดีค่ะ พี่สีเดี๋ยวกับป้างเอาไม้เต้าเลย นี่แหละมันไม่ไม่รู้จักกาลาเตซะ เออเอาตาได้แล้วแหละอ่ะกันนี้จู้เดินทางลูกนะค่ะ ผมจะเดินทางวันนี้ ให้ไปจู้นากร ไปซาลีลูกเพราะในเมืองนั้นพี่น้องประชาชนมันจะยุ่งอยู่กับภารกิจหน้าที่ บางครั้งบางคราวไม่ได้ก่อยสัมผัสธรรมาจิตบุญกุศลแต่ไม่มีสถานที่ไม่มีเวลา จำตัวเองชื่อว่าผมชื่อนายจ๋าครับเออนายจ้าลูกตุกแล้วแหละนายจ้าหนูจี้ คือเชมอนิง กูจะมอนิง โอ้มินตอดกูจะมอนิงหมื่นไปแล้วไอ้โจกดี ยึดมั่นในธรรมะลูกนะครับผม ยึดมั่นในธรรมะนะลูกนายทองเพกาเยสกูจะมอนิงอ่ะ อ๋อนังลงจูภาพเตอกราบลา สาวสาวปฏิบัติ ในหน้าที่ เธอโยช่วยเกข้าวเกน้ำไม่พอ เราทำหน้าที่ปฏิบัติงาน ตามอาจารย์สั่ง ก็ประจำนำโยธา อบักนากาเวียงวังจะก็ตั้งชานาย ก็ด้วยเวลานั้นไม่คอย ก็ด้วยเวลา เรานั้นมีคอย